สวัสดีค่ะ <laughs> อยู่ช่องน้องมิ่ง ดั้มซิ่งนะคะ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะพาทุกคนไปวัดนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็วันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาแล้วทุกคน เรากับพี่ปายค่ะ ปายขับรถ เราก็กำลังเดินทางไปวัดนะคะ นี่นะคะมาถึงที่วัดบ้านกรวด อ่า ถึงแล้วค่ะ ใกล้บ้าน ใกล้มากเลย
เดินเจ้าภาพรู้ ไปธรรมจักรไปธรรมจักร
ก็จะมีหล่อเทียนด้วยนะคะทุกคนมาวัดนี้ก็ต้องใส่แมสป้องกันโควิดด้วยนะคะ
เราต้องรักษาพื้นที่ไว้ อย่าให้มันระบาดในเขตอำเภอบ้านกรวดของเราเนาะ
ค่ะขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอบ้านกรวดนะคะ
ไปให้หนูด้วย
ใครที่เก็บกระเป๋าตังค์ได้นะคะ เอามาคืนด้วยนะคะและที่จุดคัดกรองก็ได้นะคะ
เอา
สมทบ
เนี่ยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ
ร่วมสมทบหล่อเทียนจำนำพรรษาประจำปีณวัด
สวัสดีค่ะ
บ้านกรวดของเราเพราะฉะนั้นนะ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรถ้าท่านใดยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพร่วมนะหรือนะยังไม่ได้สมทบก็นะมาที่
ก็มีหล่อเทียนด้วยนะคะแต่ว่าคนเยอะนะ
นะเต็นท์นะตรงซุ้ม นะทางทิศ เหนือของนะศาลาหอฉัน
เอ้ย ฝนก็รินๆนะคะทุกคน
หอฉันที่นะบรรดาโยมญาติเรานั้นก็เคยรู้จักกัน
แต่เราจะไปให้อาหารปลากันนะคะเพราะว่า
นะมาแล้วก็ไปนะมีทางเจ้าหน้าที่ของเราก็มีภาชนะนะให้บรรดาโยมญาตินั้นได้ตักน้ำเทียน
มาวัดทุกครั้งก็ให้อาหารปลาทุกครั้ง <laughs>
นะ
ให้อาหารปลากันค่ะ ฝนก็รินๆอ่ะทุกคน ตรงนี้ นี่ ไปกันค่ะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะมีแบบรั้วกั้นไว้ด้วยนะคะ เอาพี่ไป ทุกคน นี่นะคะโอ้นี่เห็นฝนไหมแบบไม่ไม่ฝนที่อยู่ มา อาหารปลากันนะเปิดไหมได้นะคะก็ต้องเปิด ฝน ตาปลา มิด ซีรีโอ้นี่มาแล้ว <laughs> อ้าวแต่ตัวน้อยป่ะ ไหนพี่ใหญ่อะ อ๋อ
ปลาน้อยมันไม่กล้าลงไป
ปลาน้อย <laughs>
เนี่ย
นะอ๋อโอ้ยนี่ไงปลาน้อย โอ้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  ใช่ ใช่ นี่นะคะ โอ้แต่ฝนรินนะทุกคน รีบค่ะรีบค่ะ มันมาแต่ตรงเนี้ย เดี๋ยวนะคะ โอ้นี่ตัวใหญ่มาแล้วโอ้โห ดูค่ะ ปลาก็หวานเอานะ น้องมิ่ง <laughs> เดี๋ยวเอาแบบนี้นะคะ ฝนเริ่มรินแรงแล้วพี่ปาย ก็ซื้อขยะให้ตรงนี้ด้วยนะคะ ขยะให้ถูกที่นะคะทุกคนมาก็ใส่แมสกันด้วยนะคะ ไหนดูของพี่พี่ปาย โอเคค่ะบรรยากาศยามเช้าก็จะประมาณนี้นะคะฝนมาแล้วค่ะ พี่ปายฝนแรงอ่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนก็กลับบ้านไปเรียนค่ะ โอ้เอาใหม่ค่ะวันนี้วันเสาร์ค่ะวันนี้วันเสาร์
คุณโจครับ
<laughs> นี่ไง เปิดไฟเดียวไหม ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนถึงบ้านแล้วเราก็จะมาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ วันนี้ลืมนะคะว่าไม่มีไม่มีเรียนแต่ว่ามีการบ้าน นะคะฝนก็ เอ่อมานะคะ แบบ มองไม่เห็นฝนแหละ แต่ก็นะคะ มองที่ถนนก็น่าจะรู้เนาะมันก็นิดหน่อย ก็ ไม่รู้ว่าเขาได้ทำงานไหมแต่ว่าเมื่อวานน่ะเขาทำ เห็นพี่ฉันบอกว่าเขาทำงานกันเต็มเลยไม่เห็นไปถ่ายเลยก็ไม่เรียนเมื่อวาน เมื่อวานวันศุกร์เนาะวันนี้วันเสาร์ลืมไปนะคะ เลยว่าเออวันวันนี้วันวันเสาร์ ทุกคนอันนี้พูดจริงๆนะคะไปไหนมาไหนก็อย่าลืมปิดแมสด้วยนะเพราะว่าแบบเห็นข่าวหลายๆข่าวอ่ะเขา มันรุนแรงมากเลยนะทุกคนแบบ ก็นั่นแหละ อย่าลืมนะคะสำคัญมากเลยนะคะทุกคน แป๊บแป๊บนึงก็จะสอบกลางภาคแล้วค่ะ น้องมิ่งก็จะสอบแล้วทุกคน เรียนออนไลน์อ่ะทุกคนก็แบบถามว่าดีไหมก็ดีนะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง อันนี้พูด <laughs> ความตามความจริงเลยนะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะคะก็จะแบบมีก็เหมือนเรียนห้องเรียนปกติแหละค่ะ แต่ว่าแบบอะไรเนื้อหาที่ครูสอนอะไรมันก็เหมือนเดิมใช่ไหมอยู่ที่แบบว่าบางทีก็มิ่งก็ไม่ได้อยู่บ้านเนาะแบบอย่างงู้นอย่างงี้เนาะก็ครูก็ขอให้เข้าเรียนแค่นี้นะคะแบบว่ามาฟังครูแบบพูดเอ่อแต่ว่า งานนะทุกคนเฮ้ยอาทิตย์อาทิตย์หน้าหยุดนี่เขาเขาสั่งหยุดห้าวันนะคะ เหมือนแบบว่าให้เคลียร์งานก่อนกลางภาคนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยเนาะก็แบบไม่ได้เคลียร์ไม่ไม่ได้ทำงานทั้งหมดนะคะ ก็จะมีเหลือบ้างนะคะ เหลือบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็นั่นแหละใช้เวลานั่นแหละนะคะ ก็ส่วนมากถ้ามันอยู่แบบนั้นก็ซันมิ่งก็จะไปถ่ายคลิปมากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติเคลียร์งานอ่ะมันมันมีแน่นอนว่ามีน้อยแหละ แล้วก็ทำแบบตอนเวลาว่าง เช่นตอนเย็นตอนแบบตอนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วนะคะ ก็จะมีเวลาว่างเหลือเฟือเยอะแยะเลยนะคะ ก็ทำก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรนะคะ เสียงแหบมากนอนดึกตื่นเช้าค่ะ <laughs> อาการก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าบ้านใครเป็นเหมือนบ้านมิ่งหรือเปล่า ตื่นเช้ามาต้องมาเก็บขยะที่หมามิ่งอ่ะเขาแบบมันมันเขี่ยออกมาจากขยะทุกคน แบบต้องมาเก็บทุกเช้าเลย สุดยอดไปเลยนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวมิ่งขอตัวไปกินข้าวก่อนนะหิวหิวหิวมากนะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ